กับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ หลังจากแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับไป2สำนักแล้ว ครับตอนนี้เวลา 5:36 น.ก็ถือว่าใกล้จะสว่างแล้วนะครับเริ่มเสริงสางกันแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่มาพบมาเจอกันแต่เช้า เพราะว่า ครับช่วง 3 โมงเช้านะครับมื้อนี้แอดวิไลจะได้เดินทางไปประชุมที่เทศบาลนะครับสำนักงานเทศบาลนะครับมื้อนี้ ช่วง 3 โมงเช้าก็เลยมา พบมาเจอคุณพ่อคุณแม่แต่เช้ากันนะครับในจักหน่อย นะครับเอาตัวเลขแนวทางมาฝากกัน ครับมาในคลิปนี้นะครับ แม่นิดกทมส่งมาแล้วนะครับ แม่นิดส่งชุดประหยัดต้นทุนมาก่อนนะครับชุดไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์ ก็คือชุดเลขดับของแม่นิดนั่นเอง อากาศตั้งแต่เปิดตัวมาครับยังบ่พลาดนะครับแนวทางเลขดับของแม่นิดแนวทางชุดประหยัดต้นทุน ไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ1 มีนาคม 2568 ล่าง แตก 54 ครับถือว่าเอาอยู่ไม่มี 54 ไม่เกิดจริงๆนะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้แอดวิไลได้มาแล้วจะเป็นตัวใดนั่นนะครับ คือแอดวิไลบอกนะครับชนเด่นชนดังซื้อได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ชนเด่นชนดังซื้อได้นะครับสำหรับเลขดับ กองฉลากว่ามีเลขดับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แม่นิดก็เอาอยู่ มาตลอดนะครับ นี่คือชุดประหยัดต้นทุนของแม่นิดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับแอดวีไลลงให้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ครับ 2568 นั่นคือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ ล่างแตก 54 นะครับบ่มีเด้อครับ 54 ถือว่าเอาอยู่นะครับ 54 ครับ ไม่เกิดจริงๆนะครับถือว่าเอาอยู่นะครับ นี่คือชุดประหยัดต้นทุนของแม่นิดนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีเดี๋ยวแอดวิไลจะ เขียนตัวเลขแนวทางนะครับให้เบิ้งใส่เวลาบ่โดนแป๊บเดียว สำหรับชุดเลขดับของแม่นิดนะครับ มี9ชุดนะครับวันนี้มี9ชุด9ชุดเริ่มจากกันเลยนะครับเข้ามาเบิ่งกันเลยนะครับ ชุดประหยัดต้นทุนนะครับ เริ่มจาก36ครับ63ชนเด่นชนดังซื้อได้เด้อคุณพ่อคุณแม่27 72 18 81อากาศณตอนนี้นะครับเป็นล่มเย็นๆมากนะครับคุณพ่อคุณแม่บ่รู้ว่ามีฝนฟ้าคะนอง ต้องมีแน่นอนนะครับ ต้องมีแน่นอน เป็นลมเย็นๆมากนะครับ ครับต่อไป 81 18 18 81ต่อไปครับ 90 09ตัวสุดท้ายครับคือ สุดท้ายคือ45ครับแคปหน้าจอกัน นี่คือ ชุดเลขดับชุดประหยัดต้นทุน ของแม่นิดนะครับ เอามาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน ชนเด่นชนดัง ซื้อได้เหมือนเดิมแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ ไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์ ถือว่าเอาอยู่มาตลอดนะครับแนวทางเลขดับ ของแม่นิดกทมนะครับ ครับ งวดที่แล้วนะครับแอดวิไลลงไห่วันที่22นะครับกุมภาพันธ์ ครับเสาร์นี้ ลงให้วันที่ เสาร์ของวันที่6ครับ ลงให้ วันที่6มีคอ68นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดประหยัดต้นทุน ชุดไม่ต้องซื้อเสียดายตังค์นะครับ แนวทางของแม่นิดกทม ขับฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจ แม่นิดนะครับจะได้คำนวณตัวเลขแนวทางมาฝากกัน ย้ำว่าเป็นชุดดับล่างนะครับเดี๋ยวชุดเลขเกิดนะครับ แม่นิดคงจะส่งมาต่อเนื่องกันนะครับเดี๋ยวยังได้ชุดเลขเกิด นะครับถ้าแม่นิดส่งมาแอดวิไลกาจะ รีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ แนวทาง ของแม่นิดกทมนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขเกิด หรือว่าเลขดับถือว่าเอาอยู่มาตลอดตั้งแต่เปิดตัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ ถ้า FC ท่านใดติดตามแนวทางเลขดับของแม่นิด ชุดประหยัดต้นทุนนะครับตั้งแต่เปิดตัวมายังบ่หลุดนะครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามนะครับ คือจังคอมเมนต์เด้อครับแอดวิไลอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบกดหัวใจ รัวๆให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันอยู่นะครับ ตามเวลานะครับเพราะว่า คือมื้อนี้นะครับแอดวิไลก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเอาคลิปตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับจากสำนักต่างๆเก่าแน่ ไม่แน่ค่ะเข้าปะปนกันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับเฮามัก เฮาชอบสำนักใดเฮากะจังตาม บ่มักเฮากะปล่อยผ่าน แอดวิไลก็เว้าอยู่ตลอดนักคำนวณเพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภกันสุขคนนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับเสาร์นี้นะครับ แอดวิไลก็จะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปจิบน้ำอุ่น อีกสักแก้วกันก่อนนะครับ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้านะครับอาจจะได้คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อากาศเปลี่ยนแปลง เบิ่งแง่งดูแลลูกหลานเฮานำนะครับ อาจจะได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากลากันไปครับเช้านี้อยู่ดีมีแห้งสู้ขุสุคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ